สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผม bluezaza Gamer อีกแล้วนะครับ <coughs> วันนี้มาแจกอีสปอร์ตที่เคยทำไว้ แล้วให้มาคอมเมนต์นะครับผม ก็คือจะมาแจกนะครับวันนี้ที่ห่างหายไปไม่ได้มาแจกอ่ะ <coughs> คือโทรศัพท์พังเว้ยเราซื้อโทรศัพท์ใหม่ อันนี้ก็เลยมาทำเลย พอซื้อโทรศัพท์ใหม่ปุ๊บทำแม่งเลยนะครับผม ก็คือมันพัง มาอ่านกันเลยดีกว่า มาอ่านคอมเมนต์แล้วเดี๋ยวผมจะแจกนะครับผม คอมเมนต์แรก ผมอยากได้ เพราะผมจะไปยิงพิกเกอร์ ก็ไปแข่งกับพิกเกอร์ อันนี้คุ้นๆเหมือนเหมือนไอคอมเลย แล้วแม่งก็เขียนว่าขอขอ อ่ะ คอมเมนต์ที่สอง ผมอยากได้เพราะผมไม่มีเงินเติม และผมอยากเล่นเทพเทพ ผมเอาอีเมลพ่อมา ต่อไปนะครับผม ก็คือผมอยากได้เพราะผมเล่นชอบ ผมชอบเล่น ผมอยากได้เพราะผมเล่นชอบเล่นอักมาก อะไรวะ คอมเมนต์ต่อไปนะครับผม ไม่อ่านชื่อไม่อ่านอะไรเลยนะครับ <coughs> อยากได้ครับ เพราะพี่อะไรวะ เพราะพี่บอกว่าเงินเหลือแต่ผมเงินหมดก็เลยอยากได้ครับ ก็คือผมไม่มีเงินซื้อแล้ว <coughs> ครับพี่ แล้วขอขอผมขอเถอะครับ ผมขอ นี่อาจจะอ่านกระตุก <coughs> กระตุกกันบ้างนะครับผม ก็คือแม่งเจ็บคอนะครับผม คอมเมนต์ต่อไป อยากได้เพราะปืน power บวกหนึ่งครับ มันแรงดีครับ <laughs> อันนี้จริง อันนี้จริง ผมไม่มีเงินซื้อพี่บ้านผมจน คอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่า คนรู้จักเอาง่ายๆ อยากได้อะ รหัสเก่าโดนเกรียนสมัครใหม่ ไม่มีปืนดีๆเลย เขียน เฟซบุ๊ก มาด้วย อันนี้ อันนี้เพื่อนผมนะครับ คนสุดท้าย กูอยากจะไปยิงกับมึง <laughs> เท่าที่อ่านมา ผม ผมว่าผมจะแจกใครดีวะ ติ๊กตอก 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 อืม อืม เอาเป็นว่าคนนี้แล้วกัน พี่ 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 พี่พลสายโหด อะไรเนี่ยครับ เนี่ยที่อันเนี้ย ก็สำหรับน้องคนเนี้ยถ้า ดูคลิปนี้นะครับผมก็มา ทิ้งชื่อการีน่าไว้ชื่ออะไรก็ได้ที่แม่งติดต่อได้เออแบบ เป็น Facebook เป็นอะไรก็ได้ Facebook ไลน์ การีน่า Instagram ที่อะไรเอามาหมดเอามาได้นะครับผม ไม่ใช่เอามาหมดทุกอย่างนะเอาการีน่าดีกว่าง่ายๆนะครับน้องคนเนี้ยพี่สายโหดนะฮะ ก็มา ทิ้งไว้นะครับ คนอื่นถามว่าทำไมผมไม่เลือก บางคนเนี้ยก็ถูกใจผมเช่น ไอเนี่ยไอคนแรกเลยเนี่ยไอคอมเนี่ย ถูกใจผมแต่แม่งชอบกวนส้นตีนนะฮะก็เลยไม่ค่อยเลือก น้องบางคนที่ผมไม่เลือกก็ผมอาจจะมีเหตุผลสำหรับตัวของผมเองนะครับเพราะผมเอาง่ายๆคือกูเลือกเฉพาะกู กูเลือกแบบตามใจกูอะนะครับผม ก็น้องพลสายโหด คลิปนี้ฝากทิ้ง ชื่อการีน่าไว้ใต้คลิปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการแจกนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้แหละไปละ